สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งสองแปด จี นะครับผม เซิร์ฟเนี่ย เราเคยโปรโมทกันไปแล้วนะ โปรโมชั่นของเซิร์ฟก็จะไม่มีนะครับ ตอนนี้เราก็มาหน้าแปลกๆหน่อยนะ ก็คือตอนนี้แอดมินแจกเซตสามร้อยนะครับ เป็นตามรูปเลยนะครับ ที่ผมเอาขึ้นโชว์ให้ดูนะ แล้วก็ใครที่ตามผมมาอีกก็จะได้รับเซตสามร้อยอีกหนึ่งเซตนะครับ ก็เป็นสองเซตนั่นแหละเนาะประมาณนี้ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์จะมีเกาะเหล็กในตัวด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูด้วยนะครับ ไปรับชมคลิปกัน ครับทุกคนผมลืมโปรโมทไปอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือเป็นเกาะเหล็กนะ เซิร์ฟเวอร์ในนี้ก็มีเกาะเหล็กด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกัน ขออนุญาตเอา Protect Charge ได้ไหม อ้าวเดินเลย ข้างล่างกูเห็น มาเด ตึ๊บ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 เซตก็ว้าว ตึ๊บ มาเดออกมา ออกมารออยู่ โอ้โหเกาะเหล็กหาอะไรนะโคตรถึกเลย แต่ผมว่าน่าจะเป็นอันนี้มากกว่านะ น่าจะเป็นแบบอื่นมากกว่า ผมว่าสนุกกว่า โอ้โห ตายเลย แม่งเอ้ย ขออนุญาต อีกสักตาหนึ่งหนึ่งให้ดู เออเข้าไปหนึ่งหนึ่งดิไป ไป ไป นี่ไง ตามนั้นนะ ก็วัดเวท โห เซิร์ฟไม่ drop แม็กด้วย แม็กก็แพงแพง ไปเดี๋ยวเราเข้าไปหนึ่งหนึ่งกันเลย คนก็ไม่ค่อยมีนะครับ เปิดใหม่ ไป โอ้โหปืนโคตรดีด เอ้ายิงหลังไหมอ่ะ เอ้า ยิงหลังเฉย อ้าว ออกจากโลกแล้วนะ ขออนุญาตเลย ออกจากโลกแล้ว
น้องชาย
โอ้โห นี่อย่างเดียวเลย วัยรุ่น
ครับผม
อ้าว ตาย
พูดไม่ได้
โอเค ขออนุญาตเก็บเซต เขาแจกแค่สองเซตไง ประเด็นอะ เก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวคนก็ตามมาเรื่อยๆผมว่า ไอ้แม็กจะหมดละ เก็บเก็บเพราะค้าง ทำไมมันเก็บไม่ได้วะมันบั๊กอยู่มั้งเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันไม่บั๊กแล้วกันมาแล้วก็มาเล่นกันอีกรอบอู้แต่
เฮ้ยอยากเป็นสดจัดอะ
มันป่อจังวะ
เหี้ย
มาเด ทุกเม็ดนะ ไม่พลาดนะอ้าวเสียงตีนมาละ ไม่ตาย น่าจะขิดอยู่อะ
ตีมาตีมาตีมาเลยครับตีมาเลยครับ
โอ้โหอ้าวตายมาดิ ขิดละไอ้เหี้ยเราเปิดปั๊มยาฮึบ อือหือ
ตีมาเลยครับพี่
ผมไม่แน่ใจว่ายิงหัวยิงตัวมันเท่ากันหรือเปล่าวะ นี่ไงทุกเม็ดไม่ให้พลาด เจอเป่ามาก แต่กระหนุก ไหนจ้าอยู่ไหนจ้า
ตีมาเลยเด็กพี่ชาย
โอ้ ให้ตีหมดเซิร์ฟยังได้อะ
ได้ยินผมวะ
ตึกไม่มีคนเลยเหรอ
มีสิจ้าเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็เห็น
โอ้เอ็มเคก็เกินไปเฮียร้อยห้าสิบได้ไหมน้องชาย
ก็เขาให้มานี่ไงขออนุญาตไม่เก็บ โอ้โหทุกเม็ดอย่างนี้ใครไหว
กูยังไม่แชร์กลุ่มกันละเอา เอ็ม เค
อ่าหาหาตี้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 ครับหาตี้ครับ
มาเลยมาเลยมาเลย ตีกันมาหมดเลยให้หมดเลยอะ
ตีไปตีไปตีไป
ขออนุญาตเก็บ เอาให้มันน้อยไงก็แบบประหยัดประหยัดหน่อย แต่แม็กเวียนนี่น้อยนะ ในฟรีเลนเป็นอย่างนี้ใช่ปกติปะไม่แจกเวียสแม็กเวียสผมก็ไม่แน่ใจนะไม่เคยเล่น ตึ๊บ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 ใครตีวะ โอ้ตีอย่างงี้ ตีอย่างงี้ใครไหวอ่ะขออนุญาตออกตีแล้วกัน อุ้ย โอ้ปืนดีดมาก ตาย ไปนึงนะครับขออนุญาตดีได้กัน โอเคตกไปแล้ว อีกคนนึงอยู่ไหน อยู่น่าจะอยู่ข้างล่างหมด ปึ๊บ ตาย โอ้โห ให้ทุกเม็ด แต่ปืนค่อนข้างดีหน่อยนะ ผมว่า แต่สนุกอะผมว่า แต่ให้มันถึกกว่านี้นิดนึงก็ได้ แต่มันน่าจะเป็นเซตแจกฟรีนะครับ มันก็เลยเปาะหน่อย นี่ไงทุกเม็ด แต่อย่าตาย เออกูว่าเลยไหม วิ่ง น่าจะมีคนอยู่ตรงนี้ เราต้องแอบก่อน ถ้าเราขึ้นไปอย่างนี้เราจะโดนดัก หรือเปล่า ครับ อยู่ไหนจ้า อยู่ไหนจ้า ที่ไหนวะ อยู่ใต้ตีนเรานะครับ ตายไปหนึ่ง เราพลาดแล้ว เรามาตรงนี้ครับ มาเลยขึ้นมาขึ้นมารออยู่รออยู่ มาเร็ว เราต้องเล่นมุมนะครับ เพราะว่าเซนเปราะมาก ถ้าไม่เล่นมุมไม่ไหว ต้องต้องค่อยๆนะครับ มาไหมจ๊ะ มาไหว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  ถ้าเราเข้าไปเมื่อกี้เราจะโดนหลังปะวะ โอ้โหปืนโคตรดี ตามมาเลย ตามมา นั่นแหละ วิ่งมา ฮึบ โอ้โห ไล่ทุกเมตร แบบไม่พลาด คลิปใหม่ๆ ครับ
เฮ้ยไม่คิดจะไปเล่นกับเขาบ้างเหรอเฮ้ย
ไม่ไหวดิ
ไม่ตาย ไม่ตาย อ่า กั้นหายใจอยู่ไง เมื่อกี้
ไอ้ผมเพิ่งขึ้นช่วยแล้วขอโทษขอโทษขอโทษ
ทุกคนยิงอาเซนานะไม่ใช่ยิงกันเอง
สวยสวย สวยยังโรบักกูเฉย จบมะ กดติดว่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ จะโดดเข้าหัวผมปะวะ เฮ้ย อุ้ย
เอาเด้งเอาเอาแป๊บนึงแป๊บนึง
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเราเสียเปรียบ เราเสียเปรียบ ครับ โอ้โหปืนโคตรเด็ด หืม เราโคตรแข็ง อ่า เจอละ เจอคุณหน่อย เราโดดออกไปแล้วน่าจะต้องขี่ปะวะ ลองดูแล้วกัน โอเค ไอ้ชิ้นเนี้ย ไป ไปครบปะวะไฮเบสโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้ครบอยู่ ไปไปต่อไปต่อ เดี๋ยวนะตายแน่
เฮ้ยโอพีเพื่อนไปช่วยมันนะมันจะตายแล้ว
โอเคร้อยสิบมันต้องเก็บ
เรื่องมึงอ่ะ
มีเยอะมีเยอะ
เพื่อนผมมีเอกลักษณ์เพื่อนผมอยู่นี่
ไปไปไป
โอ้โหเพื่อนกูตาย
อืม
แต่มันโง่จังวะไอ้เหี้ยตัวฟรี
ตัวฟรีเฉย
เอาดิ
เจ็บเจ็บเจ็บขออนุญาตเก็บก่อน ขออนุญาตทำไม
อ๋อคือผมต้องยิงคนชื่อ เอ เอ ใช่ปะ
เฮ้ย
เออยิงแม่งเลย
อย่า
อ่าได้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 ผมจะล็อกเป้าละ
เอาไว้
อุ้ย
เอาไว้เลย
โอ้โหโอ้โหแต่ถ้ามึงเยอะขนาดนี้กูไม่เล่น
อยู่ไหนวะ
เออดิไอ้
นะ
มาเลยมาเลยผมล็อกเป้าละ
เหี้ยไม่ใช่มาล็อกเป้ากู
เอา
สัตว์
โอเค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 
เอาดิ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 
เอ้ผมหน่อยครับ
อ้าว
โดนนะโดนนะล้อล้อ
พี่ ไหนก็ได้ครับพี่
อ้าวอ่ะร้องนะกูร้องไห้นะอ้าวเฮ้ยใครไปส่งอะไรนะนิดปึ๊บปึ๊บปึ๊บวะ
อย่าล้อมอย่าล้อมเลย
ผมตามติดอะผมบอกแค่นั้นแหละ
มันออกไม่ได้อย่างเงี้ยโอ
เออเซ้ฟมันเยอะเซฟมันเยอะเอาแม่งเลย
โอเคโอเคโอเค
เอาแม่งก่อน
โอ้โอ้งั้นกูดิดละกูดิดละ มางอนงอนงอนไม่เล่นด้วยไม่เล่นด้วย
มันมอบแล้วอ่ะ ใครจะสู้วะ
งอนงอน งอนนะ
ไอ้เหี้ยถ้ามึงจะลุมขนาดเนี้ย
เยอะขนาดนี้ ถ้าลุมใครก็เล่นเลย
ใครมันจะไปสู้
อย่าไปแกล้งเขาอย่าไปแกล้งเขาอย่าไปแกล้งเขาปล่อยมัน
มาดิ งอนนะงอนนะเออนั่นแหละ
ผมตามผมตามติดแล้วผมบอกแค่นี้
มาตามมาเลยตามมาเลยไม่กลัวหรอก มาดิ ไม่กลัว แค่เนี้ยไม่ถือว่าเป็นภัยพิบัติ บอกให้ ผมเจอเยอะกว่านี้มาเยอะ
ไปทิ้งหัวมัน
เจอแดงๆปะวะไม่น่ามีล็อก
เพื่อนทิ้งหัวมาดิ
นะ
ได้
มันเป็นโคตรดิดมาดิกดไม้แบบ อ้าว ขอโทษขอโทษขอโทษไอชิ้นนี่เพื่อนเราปะวะ
โอ้โหไม่ช่วยเอกลักษณ์ว่าเอกลักษณ์กูโดนเดียว
ไอ้ไอ้ที่นี่มันจะไม่บักขึ้นมาช่วยกูจริงๆใช่ไหมเนี่ย
มาดิไปดิ ไอชิ้นนี่ตีกับกูชัวร์เอ้า
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเผื่อปั๊มยาไอสัตว์เอ้ย
เอาโห
ไปครับ
ตาย
พี่โด
ไปดิ
ไม่มีกูมันก็ไม่ได้
ทุกเม็ดก็
เฮ้ย
หรอก
ตายนะครับ
มึงเอาเองมึงเอาเองผมก็ลองไม่เอา
เออกูจริงได้แล้วมันโด
โอ้มึงไม่ไหวหรอก
พี่พี่เดี๋ยวผมมา
คนเดียว
อะไรกันมึงกูไม่ได้แค่ไม่แค่มึง
เดี๋ยวผมมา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 ผมมาผมมา
ไปดิ
จริงได้แม่งโดไม่อยากเล่นด้วย
ตาย
ไอ้ทีมออกไปช่วยมันดิ เอกลักษณ์ตาย
มาดิ ในตัวสองเซตอะมาเลยวัยรุ่น วัยรุ่น
เฮ้ยเอกลักษณ์มึงเอามันก่อน
เอามันก่อนอะไรอะเอามันก่อนก็ตายดิ ไม่น่ารักเอาซะเลย ขออนุญาตสวยหลังนะสวยหลังอ่ะเอ้ยนี่ไปไหนหมดวะ นี่ไงให้ทุกเม็ด ร้อยสิบก็ถึกนะผมว่า อ่ะอันนี้มีใครอีกไหมครับ มันน่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งกันปะ ปล่อยไปแค่ร้อยห้าสิบคราวนี้เก็บเซต เอ้ยมันน่าจะหนึ่งหนึ่งกันอะผมว่า เราก็คงต้องไปหนึ่งหนึ่งว่ะผมว่านะ ขอ safe zone สักนิดเลยกันเนาะ เฮ้ย Discord มันส่งอะไรเยอะแยะวะผมเริ่มหงุดหงิดละ ผมขึ้นไปผมน่าจะด้องขี้นะครับทุกคนดูจากทรงพัฒนไต ดาวพุธดาวพุโต ขออนุญาตขึ้น ขออภัยในเสียง Discord ด้วยนะครับผมลืมปิดนะแต่ถ้ามันปิดถ้ามันเราไปปิดกลางคันตอนนี้เราก็ไม่หนุกละ เข้าใจผมใช่ไหมทุกคน เนี่ยเสียงเด้งอีกแล้ว ครับ เอาตก ไม่มากูไปขึ้นโอ้เสียง Discord อีกแล้ว ขอโทษด้วยจริงๆนะครับมันมัน ขี้เกียจไปปรับอะเข้าใจผมใช่ปะ ทุกคน ทุกเม็ดแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหนึ่งหนึ่งให้ เดี๋ยวตอนไปหนึ่งหนึ่งผมปิดให้ดูไอ้ผมปิด Discord ให้ด้วย มันต้องปิดแจ้งเตือนอะ อ้าว
You want a piece of me?
ตายนะหนู
Come get some.
โอ้โหทุกเม็ดสามหนึ่งไม่ถือว่าลุม แต่มาทีละตัว ผมว่าก็คงต้องไปหนึ่งหนึ่งแล้ววะนะทุกคน เราไปหนึ่งหนึ่งกันนะเอ้ยมาต่อให้อยู่ในตัวสองเซตเลย โอ้โหหน้ามืดตามัวใครจะเป็นลมปวดศีรษะแล้วเป็นไข้ มา ออกมา ออกมา มันเลยลูก เฮ้ยกูแตกแน่โอ้โหไม่ตาย วิกฤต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 
เอามาผมมาละ
เอ้ยพวกมึงมึงดูมันมาก่อนก่อนนะตีละตีละคุณตี
สงสัยต้องไม่ต้องไปหนึ่งหนึ่งแล้วผมว่า
ผม sorry เมื่อกี้แบบว่า ลงสติ
นี่ลงเซิร์ฟผิด แต่ขออภัยจริงๆนะครับเรื่องเสียง Discord นะ
ที่มาเลยที่มาเลย
ขอโทษจริงๆเลยขอโทษแบบจากใจเลย ผมลืมปิดเนี่ยผมไปลง Windows มาใหม่ เซิร์ฟมีเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งทำให้ผมคอมพังนะ เฮ้ยยิงไหมอ่ะ เสียง Discord อีกแล้วเริ่มรำคาญแล้วแม่ง บอกนะเราต้องเจอสามหนึ่ง หมด มาสิ นั่นแหละ อ้าวตายนะลูกขึ้นมาให้สามคนเลย ล็อกมาเลย อ้าวล็อกมาโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บละเจ็บละนะ เจ็บละขึ้นมาเลยไม่ต้องล็อกหรอก มีคนมา โอ้โหมีคนยิงอุ้ยมันลุมกูจริงเหรอสี่คนเนี่ยเวอร์ไปปะ
สวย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 
เป็นไรอีกสักตาแล้วกันทุกคน มาสุดเลย โอ้แล้วได้มาแบบเหยียบสิบอะเหยียบสิบเซตอะ ก็ชิลอยู่ ใช่ปะ
ไอ้ตีตี ตีเลขสี่ไปเลยตีเลขสี่ไปเลยรู้ไหม
ที่ทุกคนเลยเหรอ เอาไปป้าเกินไปป้า เกินไปแล้ว โอ้โห โอ้โห สงสัย
ให้เขาออกไปก่อนให้เขาออกไปก่อนให้เขาออกไปก่อน
นี่ไงเอาไปเอาไปกินหนึ่งดอก เอ้ยโหแรงไปขอออกก่อนได้ไหม ขอออกก่อนได้ไหม
ไอ้ตีไหมตีไหมผลตีไหมเล่นทีตีไหม
หมด ที่หมดจริงๆ คนเข้ามาข้างหลังด้วย พลาด โอเคเรามีทางออกอยู่ มีทางออกเสมอเว้ย มาดิกูให้ทีละคนเลย โอ้ มาเว้ยไม่เป็นไร มา มา กูให้ทีละคนเลย มาเลยลูก นี่ไงมา มา ปิดหมดอะ มาเลยอุ้ยเสียงที่ขออีกแล้วขอโทษจริงนะครับผมขอโทษอีกรอบนึงเลยจริงๆเลย อุ้ยนี่เลขสี่ต้องการจะตีผมชัวร์นั่น ผมมีเพื่อนแล้ว ผมไม่โดนลุมอีกต่อไป ควรไปช่วยมันดีปะวะ ควรควรควร โอเคมันน่าจะตาย สามสองหนึ่ง <laughs> อย่าดีเลยไม่ทันแม่งเอ้ยก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ซับซ้อนไปก่อนนะก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับไม่จะเป็นคลิปอะไรต่อไปนะขออภัยในเสียงที่ขออีกรอบนึงด้วยนะครับขอโทษครับ